สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยคือเก่าล่ะครับ อันนี้คือสายพันธุ์บ้านแพ้วเด้อครับ สัญลักษณ์ของเขาก็คือลูกบ่ใหญ่ปานใด แล้วก็ตูดจีบนะครับ มะพร้าวน้ำหอมก้นจีบนี่แหละครับ ที่มาของชื่อมัน ตูดแหลมๆ คือบักเฟืองนี่ครับ มะเฟือง ตูดมะเฟืองคือนี่ครับ ตัวนี้ก็มีทางตัวนี้รับไว้ครับนี่ ครับ ตัวนี้รับน้ำหนักไว้ครับ ก็ถือว่าบ่สูงอะครับ เตี้ยนะครับ อาจจะสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ เตี้ยคือกัน ต้นนี้ก็ถือว่าดกใช้ได้คือกันครับ ก็มีทาง ทางนี้รับน้ำหนักไว้คือกัน ก็ต้นนี้ออกหลายแซงแล้วครับ ส่วนมากสิตัดไปใส่กฐินครับหน้านี่ครับ ทางนี้หลายอยู่ครับ ตัดไปสี่จั่นแล้วเด้ครับนี่ ร่องรอยตัดใหม่ๆ ใส่กฐินครับ เดี๋ยวสิเบิ่งอีกต้นถัดไป ต้นนี้มันอยู่ติดใกล้คนครับ บ่ค่อยเหลือ ตัดกินหมดแล้ว ต้นนี้ก็ถือว่าสวยคือกัน ต้นนี้ก็สวยครับพี่น้อง ตัดไปหลายแล้ว ต้นนี้ นี่แหละครับ ต้นขนาดนี้นะครับ ก็ 3 ปีนิดๆ 3 ปีกว่านิดๆ ครับ เดี๋ยวก็มาเบิ่งต้นนี้อีก นี่ก็กำลังสิดกคือกัน ที่ว่าบักพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยนี่ ที่จริงเขาก็สิสูงขึ้นอีกอยู่ดอกครับ เขาก็สิบ่ได้เตี้ยส่ำนี้ดอก แต่ว่าเป็นหยังเฮาจั่งค่อยว่าต้นเตี้ย ก็เพราะว่ามันออกลูก ต้นมันเตี้ยครับ เบิ่งหั้นบ่ค่อยติดจั่นครับ เพราะว่าน้ำท่วม ตัวนี้ติดนิดหน่อยครับ นี่ พอเจอปัญหาน้ำท่วม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็ นี่ครับ เพิ่นจองไว้ใส่กฐิน นี่ครับ เขียนป้ายจองไว้ ครับ บ่ถือว่าสูงนะครับ เตี้ยทุกต้น นี่ครับ ซึ่งลูกก่อนๆ แซงก่อนๆ มันนี่ ตัดไปหลายแล้ว นี่ครับ ทำความสะอาดนะครับเด้อ ดึงออก ถ้าบ่ทำกะพวกแมงที่มันเจาะมะพร้าวได้อะ มันมาอาศัยนำหมู่นี้ ต้องดึงเอาผ้าขี้ริ้วมันออกให้สะอาด ถ้าว่างกะ นี่จั่งจั่นนี่กำลังสิออก เฮาก็ดึง ซอยมันครับ ซอยให้มันออกง่ายขึ้น ดึงทางให้มันงาออก ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมะพร้าวอีกต้นหนึ่ง ซึ่งมะพร้าวแถวนี้ของผมนี่เป็นมะพร้าวระยะชิดนะครับ ระยะชิด ก็บ่มีปัญหานะครับ กะดก หน่วยกะดกทุกต้นนะครับ มะพร้าวระยะชิด เฮาหมั่นใส่ปุ๋ยเอา สิทดลองเบิ่งว่ามะพร้าวระยะชิดเนี่ย ที่เพิ่นบอกว่ามันบ่ค่อยมีลูก ถ้าปลูกชิดจะได้ใบ เพิ่นว่า นี่ครับ ผมพิสูจน์ยิ่งดกครับ แต่ว่าเฮาต้องใส่ฝุ่นขี้งัวหลายๆ นี่ผมใส่มาสองถุงครับ ปีที่แล้วใส่ปีละถุงเลยครับ นี่ครับ นี่กะดกเลยครับ นี่ตัวนั้นกะดกครับ นี่กะดก กำลังสิออกจั่นอีกหลายต้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีก นี่เขาสิมีทางลับไป มีปัญหาบ่ครับ น้ำท่วม นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง เชื้อราขึ้นเต็มเลย ต้องทำความสะอาด ดึงออกครับ ตัวนี้เบิ่งแล้วครับ ว่าหั่น พาไปเบิ่งอีก ซึ่งต้นแถวนี้ ก็ถือว่าดกคือกัน ตัวนี้ก็ระยะชิดครับ นี่ครับ ระยะชิด เขาก็ดกนะครับ บ่มีปัญหานะ ดก ระยะชิด เนี่ย แถวนี้ดกทั้งนั้นเลยครับ ระยะชิด แล้วออกลูกเร็วกว่าเขาด้วย นี่ ระยะชิดครับ ถืกน้ำท่วม มันก็เลยบ่ได้ดูแลปานใด ตัวนี้คือหน้าหนาวนี่ปัญหาหนึ่งที่เฮาสิเจอก็คือด้วงนะครับ ด้วงงวงนี่ครับ มันสิมาเจาะหน้านี้แหละครับ ที่มันด้วงหลาย แมงด้วงหลายครับ นี่ระยะชิดครับ แถวนี้เขาปลูกระยะชิดดกดีนะครับ นี่ก็ถือว่าดก เนี่ยดกครับ แต่ว่าผมใส่ฝุ่นขี้งัวหลาย เนี่ยระยะชิดครับเนี่ย สองต้นนี่ติดกันเลย ใบสานกันนะครับ ก็ดกนะ เพราะว่าเขามีที่หน่อย แล้วก็การซื้อพันธุ์มะพร้าว ถ้าซื้อหน่อยลูก ค่าขนส่งมันแพงครับ 5,000 บาทจากบ้านแพ้วมาบ้านผมเนี่ย ก็เลยได้ปลูกระยะชิด ครับ แซงนี่ก็ยัง นี่ครับ ครับพี่น้อง ก็คงสิพาพี่น้องเบิ่งแค่นี้ อันนี้คือทางมันที่ผมดึงออกนะครับ ทางที่มันแห้งแล้ว ให้มันหลุดเองเด้อครับพี่น้อง เฮาจะไป บ่จำเป็นจะตัดใบ ถ้าตัดได้คือตัดทางที่มัน คือใบที่มันเหลืองแล้ว เฮาสามารถตัดออกได้ เพราะว่าถ้าใบยังเขียวอยู่นี่ เขาสามารถปรุงอาหารอยู่ เฮาก็อย่าไปตัดมันครับ ปล่อยให้เขาหลุด ให้เขาแห้ง เฮาค่อยไปดึงออก ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับพี่น้อง